สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุฮาซาและค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุภาพรอาวุธพันธ์ค่ะ
พบกับเราเช่นเคยค่ะ ในรอบรั้วข่าวสารบ้านแสนสุขค่ะ วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนสุข เข้าร่วมโครงการ จิตอาสาหน่วยพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ณ วัดแสนสุข โรงเรียนบ้านแสนสุขขอขอบพระคุณ คุณไหม คุณนิก ที่ได้มอบอุปกรณ์การเรียนและแจกไอศครีมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านแสนสุข เนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิด ขอให้กุศลบุญดลบันดาลให้การงานรุ่งเรือง หวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา สุขภาพดีมีความสุขตลอดไปด้วยเทอญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนสุขเข้าร่วมการประชุม การสรุปผลการติดตามเพื่อพัฒนาการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เชิงประจักษ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ กรุงเทพมหานคร
ค่ะสำหรับด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้ เริ่มต้นการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ เมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียน นักเรียนทุกคนต่างช่วยกันทำความสะอาดบริเวณที่รับผิดชอบ เป็นการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักหน้าที่ของตน มีความรับผิดชอบและฝึกความสามัคคีในหมู่คณะ หลังจากนั้นนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติทำกิจกรรมหน้าเสาธง ครูเวรประจำวัน อบรมและให้ข้อคิดแนวทางในการปฏิบัติ ในการอยู่ร่วมกันภายในโรงเรียน การจัดกิจกรรมภายในห้องเรียน การเรียนการสอนในทุกระดับชั้น คุณครูต่างมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะกระบวนการรอบด้าน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยโรงเรียนบ้านแสนสุข ได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถพัฒนาตนเองตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ต่อไปเป็นช่วง
ผมน่ะ
ผมน่ะ พบกับครูแม็กค่ะ
ผมอ่ะ กะละเลงตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอ่ะ
วันนี้เด็กๆมีกิจกรรมมาแนะนำ พวกเขาจะชวนไปทำอะไรที่ไหน เราไปชมกันในคลิปเลยครับ
เพื่อนกินเสร็จกันหรือยังจะไปกันไหมเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็ตามมา นี่ไงที่ที่พวกเราจะมา ตามมากันเลย
ต้นกล้ากำลังงาม ความสุขกำลังเริ่ม โรงเรียนบ้านแสนสุข ขอเชิญร่วมกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทย ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อครั้งที่ 7 ในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม 2566 ณ ทุ่งนาโรงเรียนบ้านแสนสุข กิจกรรมดีๆ ที่ส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น สืบสานงานของพ่อต่อยอดทักษะอาชีพให้เด็กๆ มีทักษะชีวิตที่ดี
สามารถสมทบทุนบริจาคสนับสนุนการจัดกิจกรรม ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 214-051-4351 รายได้สถานศึกษา โรงเรียนบ้านแสนสุข สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า หรือโทร 081-403-8858 นายบรรจรงค์ วรเศรษฐสุศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสนสุข
อย่าลืมมารวมกันให้ได้นะคะ